เดี๋ยวหายามตุ่มกบนะครับผม เอฟ ซี ดักไว้ยามแลงนะครับผมค่ำกับมายาม นี่ ขี่ข้างคาก นี่ครับมันนี่ใส่ห้วยเจ้าของนะใส่ห้วยเจ้าของนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปไกล อ่ะมายามตุ่มกบนะครับผมหลังจากที่เขาดักไว้ยามแลงนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับผมลงมายาม เอ้า เห็นตัวนี้โดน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  นี่โดนโดนโดนกันครับโดนกัน โดนกันนะโดนกัน แต่ว่าไม่โดน แต่ว่าไม่โดนเลยจ้ะ โดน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  โอ้โหโดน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  โดนกันครับโดนกัน หนึ่งครับหนึ่งแล้ว เดี๋ยว โอ้เริ่มเทิมเนี่ย มันมัน อันเลย เดี๋ยว โอ้โห โอ้ เกือบออกเกือบออก โอ้โหสิดู เริ่มเทิมเลยนะครับผม อืม หนึ่งตัวไปครับหนึ่งตัวโอ้กินปลาได้สองตัวนะผม หรือเรือปลาอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวอะไร อือดูชัวชัว โอ้ อืม ดูชัว เออสองตัวแล้วไอ้เสียสองตัวแล้ว โอ้ยตาย ย้ายที่นะย้ายที่เลย เลยสามตัวสามตัว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว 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 โดนแล้วโดนแล้ว ไม่พลาดสินะ โอ้โหไม่พลาดเลย อืม หนึ่งตัวแล้วสามตัวที่สาม ตัวสามตัวสาม ตัวที่สามตัวที่สามไอ้สิ ตัวที่สามแล้วตัวที่สามแล้ว เฮ้ย เจียวเลยเจียวเลย ตัวที่สามเลยจ้าอืม อืม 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 ไปร้อนมากจริงนะ ตกอืม อืม ตัวที่สามเลยจ้า อืม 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 นี่ตัวที่สามสิ สามแล้วสามแล้ว อืม ตัวที่สามเลยจ้า ผมนี่คือหมานแต่ว่า นี่หมานอยู่เลย สามเลยจ้า อืม เหยื่อเหมือนเดิมเจียวเลย เข้ามาปึ้งเข้ามาแล้วผมย้ำทันกิน ก็ต่อเลยสองตัว กบสิกบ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 เขาแล้วกบเขาแล้วเอ้านี่ อะไรกันเนี่ย ใส่เมื่อกี้เนี่ยเขาแล้ว แต่แล้ว โอ้ วันนี้กบเขาเยอะจังเลย โอ้ยเสีย สุดยอดเลย เอาเอาตัวดู โอ้ย เราจะเลาะขึ้นนะผม กบเขาสังงั้น อืม ไปเขาเอาก่อนเอาก่อน อืม ไหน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  เออ โดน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  โอ้โห โอ้ ตัวสี่ตัวสี่ โอ้ย ตัวที่สี่ผมเหยื่อยังอยู่ โอ้โห วันนี้พิเศษเลย ตัวที่สี่ที่นะ อือฮึ วันนี้สุดยอดเลย อืม อืม ใหญ่มากเลยอืม เริ่มต้นแล้ว ตัวที่สี่
เราจะมาเงียงเด็ก
ฮะ
เราจะมาเงียง
นั่นแล้ว
อ๋อดูปูเนาะเบอร์บุกได้หรอวะเวทเกยนั่นก็
อืมไป
อ่ะจ้ะนะขอบคุณค่ะ
โอเค
โอ้
โอเค